จำนวนหนึ่งมามอบเนาะก็คือว่าเป็นสายบุญพี่น้องเอ้ยเป็นสะพานบุญเนาะทางทีมงานเฮากับทางว่าศิลา
เออนั่งเคลียร์ เออ
มามอบเงินเป็นที่เรียบร้อยก็
สบายด
เดี๋ยว
อ่าสีบายดี
สบายดีนะ
สบายดีเด้อเก้อ
สบายดี
สบายดีด้วยอานาน้องโน่
นั่งจะมดจะไม้อยู่นี่
น้องโน่สบายดี
สบายดีเนาะ
เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามเนาะมื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบุญมาก็มาหาน้องโน่เนาะก็เพิ่นเป็นคนผิวขาวผิวดอดนี่แหละเนาะก็มาหาเพิ่นก็เป็นเทื่อที่สองเนาะแล้วก็ฉันเฮาเข้าไปทักทายสบายดีหรือว่าเข้าไปโอ้ลมกับน้องเพิ่นได้เลยเนาะ
เนาะ อ่าเฮาก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมาฮอดเพื่อนน้องเป็นที่เรียบร้อยก็คือว่า
นั่งสัตว์
นำเงินจำนวนหนึ่งมามอบเนาะ
เออนั่งเคลียร์
ก็คือว่าเป็นสายบุญพี่น้องเอ้ยเป็นสะพานบุญเนาะทางทีมงานเฮากับทางว่าศิลา
นะสบายดี
มามอบเงินเป็นที่เรียบร้อยก็
สบายด
เดี๋ยว
อ่าสีบายดี
สบายดีนะ สบายด
สบายดีเด้อเก้อ
สีบายดีด้วยอานาน้องโน่
นั่งจะมดจะไม้อยู่นี่
น้องโน่สบายดี
สบายดีเนาะ ทำยามแรง
กลับมาเป็นเวลาที่สอง
อาบน้ำอาบน้ำเรียบร้อยเนาะ
ที่สามเนาะที่สามมาเวลานี้ก็ได้ออกมามอบทางอ้ายเพิ่นไปมอบภารกิจให้ทางทีมงานเฮานี่แหละ
โอ้โหนำดิ
ออกมาเป็นสะพานบุญพี่น้องเลย
อ่า เป็นจังไดเนาะ นะ ได้เงินได้เป็นจังไดดีใจอยู่บ่
ดีใจ
อ่ากระทั่งอันพอเดซ่าเพิ่นคือเก่าแหละที่ว่าฝากเงินมาให้น้อง
ดีใจวะ
เพิ่นพากอ่าคนทางฝั่งไทยเพิ่นบ่โอ
ฝั่งไทย
ฝั่งไทยอ้ยู่จังหวัดสกลนคร
โอ้ฝากเงิน
โดย
อยู่บ้านจันเพ็ญ
มาให้น้องเพิ่นเนาะ
บ้านจันเพญนี่แหละแล้วก็
โดยตำบลจันเพ็ญอำเภอ
ตำบลจันเพญ เตางอย
เตางอย
อืม
โอ้อำเภอเต่างอย
จังหวัด เออ
โอ
อยู่
้
จังหวัดสกลนครนะเพิ่นง่ายเพิ่นกาที่ดูสงสารทั้ง
สกลนคร
ครอบครัวน้อง โน่เพิ่น เนาะ
แล้วก็คือว่าทั้งเพิ่นอยากรู้ว่าทั้งพ่อแม่น้องนี่เฮ็ดเวียกอยู่ไสคือว่า อ่าเฮาให้ป้าเพิ่นโทร
ตอนนั้นตอนนั้น
แม่น
โทรไป
ทางอ้ายเพิ่นก็ได้ส่งข้อความมาว่าให้ถามเรื่องพ่อแม่น้องเฮ็ดงานอยู่ไส
ทีมงานเฮาเข้ามาแล้ว
อยากรู้จัก
เป็นจังไดลูก ทางทีมงานลุงให้ถามมื้อนั้นลุงอันลูกได้ถามป้าอยู่บ่
ยังบ่โทรมา
ว่าพ่อแม่เฮ็ดงานอยู่ไสบ่
ก็ แม่น่ะยังบ่โทรมาดอกเฮาอั่นเฮามามื้อ
แม่นทางเฮาเข้ามาเมื่อเช้า
อันนี้เพิ่นโทรมาหรือว่าเพิ่นบอกหรือว่า
ได้ยินทางป้าเพิ่นเว้าว่าอยู่อันนั้นเนาะทางแม่เพิ่นนี่ก็อยู่
กิ่งแก้ว
กิ่งแก้ว แม่นทางน้องเพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันรู้หรอกเพราะว่าเฮาถาม
ฮู้จักแต่ว่ากิ่งแก้วเราบ่ฮู้อยู่เขตใดเขตใด
รู้จักแต่ว่าแก้วว่าบ่ฮู้ว่าจุดเออแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจุดใดเนาะ
แต่บ่รู้อยู่จิตใจ
ก็ อ่าลำบากคือกันเนาะทางเฮาก็ทีมงานเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
โดย โดย
พี่น้อง <laughs> ก็บ่พูดเนาะอ่า
น้องโน่
บ่สู้ได้ยินเนาะ
ขอ แม่น ก็ถ้าว่าเฮา บ่ได้ดังใจก็คือว่า
ทาง
ขอโทษขออภัยนำเนาะ
อ่าจั่งใดน้องโน่รู้สึกดีใจบ่ได้เงินอันนำพ่อ
อ้ายเพิ่น ลิซ่า
เดชานี่
ดีใจอยู่บ่ที่ความรู้สึกน่ะ
แม่น
ว่าน้องโน่
เงียบบัดคือว่าบ่เป็นบัด
คือเงียบไปมื้อนี้
เอาลูกเออ
เว้าบ่เป็นแต่เอาเงินคืน
น้องโน่ได้เงินนี่สิเอาไปซื้อ
เออ
เด้นี่
จังได๋น้องโน่นี่
ได้เงินสิไปชื่อหยังรถถีบบ่อยากได้บ่รถถีบ ฮะ อยากได้
ได้โอ้ถีบเป็นอยู่บ่รถถีบน่ะ
โอ้อยากได้รถถีบ ได้คือว่าบ่เป็นจ้ะคือว่าบ่เก่งจ้ะอยากได้
โน่
ว่าอยากได้ว่าบ่เป็นบาดนี้ก็บ่ได้แล้ว
ถีบเป็นอยู่บ่รถถีบคือท่านได้เป็นบ่
ขี่เป็นบ่รถถีบน่ะขี่เป็นอยู่บ่รถถีบ เคยมีนะแต่ว่าขี่เป็น ฮะ อ่าเจ้าไว้ อ่าทางเอื้อยก็ไปโรงเรียนก็ย่างไปบ่ก็ขี่รถถีบไป
ย่างไป
รถถีบบ่ได้มีบ่ โอ้บ่มีรถถีบ
ใช้นอกบ่หรือไปใช้เป็นดิน
โดย
คือน้องโน่เขาเรียนบ่นางคือว่าได
อยู่
เขาอยู่ห้องใดล่ะเด้
ปหนึ่ง
โอ้เรียนห้องปหนึ่ง
เออเรียนอยู่ปหนึ่ง
เขียนเป็นนะบ่น้องโน่ ฮะ เขียนเป็นนะบ่กอไก่น่ะ
อ่าเขียนเป็นบ่ลูก
ฮะ
ฮะ
ก็
ก็เว้ายัง
คือเก่าพี่น้องเอ้ย
คือเก่า
น้องโน่ก็
ยัง
เพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
มาหลายเที่ยว
เว้าบ่ค่อยเก่งยังอายอยู่
โดยมาหลายเที่ยวน้องก็ยัง ย้านกล้องอยู่คือเก่า
อืม
เนาะ
จุดก่อนเอาเงินใบพันให้
อายกล้องบ่น้องโน่นี่
เพิ่นว่าเงินใบกล้วยเพิ่นว่าเอาเงินใบพันให้เสียก่อนแต่ว่าอันนี้ใบ
ถ้าเป็นใบกล้วยน่ะเพิ่นสิจักถ้าใบอันนี้เพิ่นบ่จักเพิ่นใบ จักใบหยัง
ให้เอื้อยเอาไว้เด้อน้องเด้อ
คือว่าทางทีมงานเขาเข้ามามื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญเนาะ
แม่น
แม่นก็คือว่าขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามารับเบิ่งรับชมทางคลิปของทางเฮาก็คือว่าลักษณะแบบว่าเฮาก็มาเว้ากันเองนั่นแหละเนาะก็คือว่า
โดย แม่น เพราะว่าทั้งน้อง
เพิ่นลมบ่เก่งเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็ เว้าบ่เป็นนั่นแหละเนาะ
โดย
ก็ทางเฮาก็มาถ่ายคลิปน้องก็เพื่อว่าอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้มองเห็นคลิปของน้องนี้
ดูตอนนี้
ก็คือว่าคือจุดหลักๆก็คือว่ามื้อนี้เนี่ยเนาะทางอ้ายเดซ่าเพิ่น
แม่น โดย
ก็ได้เข้ามาอยู่สงสารครอบครัวน้องเพิ่นก็คือว่ามีแต่เด็กน้อยเบิ่งกันเองแต่แม่ก็ไปหาเงินเนาะก็มีแต่เอื้อยนี่คือผู้ใหญ่จุดหลักๆเนาะก็เบิ่งน้องเพิ่น ว่าเขาก็เข้ามาก็ เพราะว่าอยากให้ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เห็นคลิปน้องเพิ่นนี่แหละดูสงสารซั่นเนาะทางเฮาก็ได้เข้ามาก็ขออนุญาตบาดคำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
โทษขออภัยหลายๆเนาะ
เพราะว่าทางทีมงานเฮาก็บางเทื่อเฮาก็เว้ากันเองสุเลกันเองก็คือว่า
นี่
ตอบเองบ่
ทางน้องเพิ่นโดยเว้าเองตอบเองพี่น้องเอ้ยเนาะก็บางเทื่อก็ว่าทาง
เว้าเองตอบเอง
เอฟ ซี เพิ่นก็อยากแซวเข้ามาว่าโอ้ทางสัมภาษณ์ มีแต่ทางทีมงานเขาเว้ากันเองอันนี้ก็คือขอโทษขออภัยนำเพราะว่าทางนี้ก็เพิ่นเป็นเด็กน้อยซั่น
นี่
เฮาเข้ามาเป็นสะพานบุญเนาะเฮาก็จุดหลักๆเฮาก็อยากสอบถามชีวิตการเป็นอยู่ของน้องอยู่
นี่ทางเฮา
แต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่มีคำตอบของเฮาเนาะก็คือว่าเฮาก็ขอโทษขออภัยนำเพิ่นว่ามีแต่เด็กน้อยเบิ่งแยงกัน เฮาเข้ามาก็เป็นสะพานบุญนั่นแหละพี่น้องเนาะ
นี่ถ้ายังบ่ทันรู้เรื่องราวก็ต้องลงเลื่อนหาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะทางเฮานี่ก็ได้ถ่ายทำไปหลายเทื่อแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเฮาเข้า แม่นเฮาเข้ามาแต่ คลิปที่สาม
โดย
เนาะ
อืม
คลิปแรกๆเฮาก็ได้ถ่ายไว้
หรือว่าทางน้องเพิ่นก็อาจจะเล่าชีวิตการเป็นอยู่ประจำวันอาจจะบ่ได้เนาะ
บ่ได้
นี่
อาจจะบ่คล่องแคล่วปานใดพี่น้องเอ้ย
โดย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 ก็เพราะว่ามีแต่ทางทีมงานเฮาอธิบายให้
แม่นอธิบายให้
เออก็คือว่าทางน้องคนนี้ก็อยู่นำกันก็สี่คนเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นผู้หนึ่งก็ไปลิ้นแล้วพี่น้องก็มีแต่เด็กน้อยก็จุดหลักๆก็มีแต่เอื้อยเพิ่นผู้ใหญ่นี้ดูแลน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ก็ทางย่าอ้ายเดซ่าเพิ่นก็ได้เข้ามาเบิ่งคลิปทางทีมงานนำมาสัมภาษณ์ในเบื้องหลังหัน
แม่นแล้วเพิ่นก็มาติดต่อมาทางช่องบ่าวศิระ
โดยก็เพิ่นให้บ่าวศรีราชเป็น
โดยก็ขอขอบคุณขอบใจทางอ้ายเพิ่นเนาะที่
สะพานบุญ
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ติดต่อช่องบ่าวศิระ
บ่ น้องโน่
เนาะ
โดย
กินข้าวกับบ่มื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวยังลูก
เนาะ
เจ้ากินข้าวยังลูก
ก็ทาง ทีมงานเฮาก็พยายามอยากได้คำตอบจากเพิ่น
โดย
พยายามให้น้องเว้าเนาะ
พี่น้องเอ้ย
อยากได้ยินเสียงเพิ่นเนาะ
โดยก็เพราะว่า
โดย
เฮาก็บ่แม่นจู้จี้จุกจิกเฮาก็อยากให้น้องเขียนปากนำเนาะ
แม่น
แม่น
เดี๋ยวว่าอยากให้น้องปากนำแบบว่า
รู้จักเรื่องคนเนาะ
เพิ่นรู้จักเรื่องคนเรื่องกล้องเวลาน้องไปเรียนก็สิมีความสามารถความญาติเนาะ
โดย
แบบบ่ย่านเนาะ
แบบบ่ย้าน
ช่วยเงินขาดเด้อ
เอออยากให้น้องมีความรู้นำ
มันขายลูกอย่าให้ฉันลูก
เอาไว้ให้เอื้อยไว้ไว้เอื้อยไว้อืม
เออ
โดย
ทางทีมงานเรา
เอาไว้ซื้อขนมเด้อไปโรงเรียนเด้อ
ไปนำ
อืมมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแต่ว่ายังสิมีเป็นครั้งที่สามได้เครื่องนี้แม่
ยังสิมีอีก
ยังสิมีอีก
เออ
ทางพ่อทางอ้ายเดชาแม่น
โอ้เพิ่นยังสิผ่านเครื่องมาอีกบ่โอ้
โดยเครื่องน่ะเปิดปากแล้วแม่นบ่
แต่ว่ายังบ่
ฝากแล้วแต่ว่า
เออทันได้มอบ
ทันฮอด
ยังบ่ทันฮอดทางเพิ่น
สิเอาอยู่บ่เครื่องดินน่ะ เอา
เอา
อยากได้หยังลูก
<laughs>
อยากได้หยังน่ะเพิ่นสิได้ผากมาให้อีกนะ
เอออยากได้ยังน่ะ
อยู่ได้ยัง ว่าไหม
เครื่องลิ้นน่ะเจ้าอยากได้ยัง ฮะ
เจ้าจะเอาจักรยาน
เจ้าสิเอาหยังแหน่เพิ่นสิผากมาให้แต่
เราพูดจักรยานเราพูดรถถีบ
เอ่ออยู่อันน่ะแต่กรุงเทพพู้นแหละฮะ
เออเนาะพี่น้องแต่ว่า
ทางเฮาเข้ามานี่ก็บรรยากาศค่ำๆเนาะเป็นไง
โดยใกล้ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเฮาก็มีงานที่จะไปหลายบ่อนเนาะวันนี้เราก็ได้แวะเข้ามาก็เป็นสะพานบุญแล้วก็มอบเป็นที่เรียบร้อยว่าสิ
เริ่ม มาเป็นที่เรียบร้อย
เด้อเรียบร้อยก็คือว่า
หรือว่าทางอ้ายนี่บ่เห็นคลิปลงนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าบางทีก็แบตเบิดเนาะบางทีก็ทางเฮาเมื่อนี่คือ
อืมถ้าเทื่อเฮาก็
ต้อง
เบ็ดเฮาเบิดแล้วก็เฮาก็สิซักซ้าแน่
ซักช้าแน่ในการลงคลิปเนาะ
แม่น โดย
เพื่อฉากแวดบ่
แม่น
โอ้
<laughs> ก็คือว่า ให้ตกอกตกใจเนาะก็คือทางเฮานี่ก็มอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮอดน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะทางเฮานี่ก็ขอจักอีกจักสิบนาทีตรงนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องก็เฮาถามไปน้องก็บ่มีคำตอบมีแต่ทีมงานเฮายั่วอยากให้น้องเว้าเนาะเพราะ
แม่น
แต่ว่าน้องก็ยังบ่เว้าอยู่น้องก็เนาะ
ว่าอยากให้น้องเก่งกับการเว้าแน่
อืม
เนาะอยากให้ลืมคนแน่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ เข้ามาก็ พยายามสอบถามน้องเพิ่น ปรึกษาเบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีแต่ทางทีมงานเฮาทางทีมงานบ่าวสีได้รับเป็นสะพานบุญเนาะ
คืออันนั้น น้อง น้องโน่นี่ได้บ่เสื้อขาวไปโรงเรียนน่ะ ฮะ มีได้เสื้อขาวน่ะ ฮะ ยัง
ยัง
โอ
อยากได้บ่อยากได้บ่
้ อยากได้เสื้อขาวไปโรงเรียนเนาะโอ้เพิ่นยังบ่ทันมีเสื้อขาวใส่เสื้อหยังไปโรงเรียนน่ะ
เสื้อแบบนี้ว่าแบบนี้นะลูก โอ้
โอ้ใส่เสื้อธรรมดาเนาะยังบ่ทันยังบ่ทันมีเครื่องแบบเว้าง่ายๆ
อยากได้เสื้อขาวแล้วก็รถถีบอยากได้อยู่บ่
เนาะ
คือเป็นเอื้อยเนี่ยสิเฮียนห้องใดแล้วครับ
นอนเลย
คือนอนง่ายแท้
นะพี่น้องเนาะ
เห็นลูกเห็น
กะว่า เนาะผิดพลาดประการใดทางทีมงานเฮาก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาก็
โดย
จุดหลักๆของเฮาก็อย่าว่ามอบปั๊บเฮาก็สิเมื่อปั๊บมันก็เป็นไปบ่ได้
ต้องได้โอ้ได้ลมก่อน
เนาะเฮาก็ต้องได้โอ้ได้ล้มหลักการมันก็คือว่าอยากให้ที่ว่าเพิ่นมอบหมายเฮาเป็นสะพานบุญหันเฮาก็อยากให้เพิ่นฮู้เพิ่นเห็นเนาะแบบว่าเฮาก็พยายามให้มันได้สิบนาทีพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเครื่องเล่นนี่เนาะ
พอทางนอกเพิ่นก็ <laughs> บ่มีการตอบโต้เฮาเนาะ
เพื่อสิเป็นคลิปเนาะ
อยากนอนบ่อยากบ่น้องเราอยากนอนบ่นอนบ่ปกตินอนน้องนอนเว้นบ่
อื ม
โดย
น้องอยากนอนนะบ่นี่ มาน้อง อยากนอนนะบ่ลูก
รู้จักเบิดแล้วบ่ชื่อเพิ่นมาสัมภาษณ์แต่ละคนนี่นะ
รู้จักอยู่บ่อ้ายนี่รู้จักอยู่บ่
บ่น้องโน่ ฮะเพิ่นเอาเครื่องเอาเงินมาให้ก็รู้จักเพิ่นอยู่บ่ โอ้ยเนาะ
อ่าพี่น้องเนาะ
คือผู้เอื้อยได้สนางเฮียนห้องได้ซะจ้ะ
โอ
โอ้เฮียนห้อ้งปห้า
เอ้ยของบ่หาแล้ว
น้องโน่นี่เฮียนปหนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่นมีอีกน้องผู้หนึง
โอ้มีอีกน้องผู้หนึ่งครับ
เอ่อไปลิ้น
โอ้
อ่ะเอาสำ
คือมีอยู่นำกันในซีไอ้น้องเนาะ
โดย
เอออ่ะโอเคซะ
อ่ะเอา
เอ่อบรรยากาศก็ค่อยค่ำยามแลงเนี่ยเนาะทางเฮาเมื่อนี่ก็
พอสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ โดยก็พอหอมปากหอมคอพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาเป็นสะพานบุญมอบเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็ต้องเอาคลิปเมื่อให้เพิ่นเบิ่งว่าซั่นเนาะเพื่อเป็นหลักฐานพยานว่าทางเฮานั้นฮอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออนี่ แต่ว่า โดย ถึงเป็นที่เรียบร้อยเด้อเด้อ
นะ สุดท้ายนี้เนาะเฮาก็ขอขอบมกขอบใจทางย่าอ้ายเพิ่นที่มอบหมายให้ทางทีมงานเฮาเป็นสะพานบุญเนาะ
เป็นสะพานบุญโดย
ก็ขอให้ทางย่าอ้ายเพิ่นนี้พบแต่ความสุขความเจริญสร้างลูกปุ๊บขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นให้มาซำนี้ก็ให้
ขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าโดย
คืนเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ให้เดินก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขอให้ครอบครัวเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญนะเฮาก็ขอขอบมกขอบใจกับ เอฟ ซี เพิ่นที่เข้ามาเบิ่งมาชมหรือว่าเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเฮาเนาะ
โดย
โดยเฮาก็ขอขอบมกขอบใจเบิดทุกคน สุดท้ายนี้เฮาก็ขอขอบมกขอบใจทางน้องเพิ่นนี่แหละเนาะ
มีน้องเห็นว่าอารมณ์ กันใดมี
อ่า ลาบ่าวโน่เพิ่น
สบายดีลูก
สบาย
สบายดี
สบายด
ดีลูก
มั้ยเนาะ
ี
โอ้ว่าอีกแล้ว
โอ้มีแต่ส อันได้สบายดีตอนจบกับอันน่ะตอนเปิดเนาะ
โด ย เดี๋ยว
เออ
อ่าก็พอสำนี้เนาะ
จ้าจ้าจ้า
สบายดีสบายดีน้อง
เนาะ
สบายด
ประมาณนี้แหละอ่าสบายด
เออี
ี
ทางน้องเพิ่นก็นอนรับเลย
โดยเนาะผ่านไปนั่นก็แม่นการสอบถามหรือว่าการโอ้ลมกับน้องโน่เนาะเพิ่นก็มีผู้ใหญ่ใจดี ทางฝั่งไทยเนาะได้ฝากเงินมาให้เพิ่นก็เป็นจำนวนอยู่ห้าร้อยบาทเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นน้องเพิ่นเนาะหนึ่งมากับน้องเพิ่นก็ ไปโรงเรียนก็ยังบ่มีอุปกรณ์การเรียนนั่นแหละเนาะโดยบ่มี มาเฮานี้สาวบุญมาก็บ่มีหยังหลายเนาะขอขอบมกขอบใจสำหรับผู้เบิ่งผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตาม ถ้าหากว่าใช้คำถามในการสอบถามหากบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยเนาะในสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ